ผมพยายามแล้วที่จะง้อคุณหนู ผมไปอยู่ในฐานะเจ้าของบ้านไม่ได้ เพราะว่าผมเคยเป็นคนใช้ของที่นั่น
พี่ลากูผมว่าพี่ควรไปที่นั่นนะ
หยุดนะวิเวกเงียบไปเลย ทุกคนพยายามปั่นหัวรากูอยู่ได้ ทุกคนก็แค่โลภอยากจะได้สมบัติของคุณท่าน รากู แม่รู้ดีว่าทำไม ลูกไม่อยากจะไปอยู่ที่นั่น แต่เหตุผลที่ลูกควรไป ไม่ใช่เป็นเพราะว่าสมบัติหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณหนูต่างหาก คุณหนูน่ะ เธอเป็นคนไร้เดียงสามาก เธอตัวคนเดียวนะ เธอตามไม่ทันหรอกนะว่ามาฮิมากับจัสวานกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้คุณหนูต้องการลูกมากที่สุดนะ แม้ว่าลูกควรไป เพื่อที่จะปกป้องคุณหนูยังไงล่ะ
นี่คุณหนู นี่เลือดใครเนี่ย
เลือดเหรอ ไม่รู้สิ
คุณหนูฟังผมหน่อย
อย่ามายุ่งกับฉัน เจ็บงั้นเหรอ แสดงละครสินะ ใช่ไหม เลือดของรากูแน่ๆ แสดงว่าเขาเจ็บจริงสินะ ฉันทำร้ายเขาเพราะคิดว่าเขาแค่แกล้งเจ็บ
คุณหนูคะ คุณหนูคะฉันอยากจะบอกอะไรหน่อย ฉันรู้จักคุณท่านดีค่ะ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ว่าฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
มีอะไรเหรอปันนาได้ บอกมาสิ
คุณหนูคะ ฉันไม่ชอบที่คุณหนูไล่รากูออกไปนะคะ เขาแค่คุณหนูมากเลย คุณท่านกับคุณหนูคือทุกอย่างของเขา ฉันไม่รู้นะคะว่าทำไมคุณหนูถึงได้โกรธเขานัก แต่ว่าฉันมั่นใจค่ะว่าเขาไม่มีทางคิดร้าย ถ้ามีใครที่คุณหนูควรจะเชื่อใจก็มีแต่รากูนี่แหละ รู้ไหมว่าตอนที่คุณหนูหนีออกจากบ้านไป รากูนี่แหละค่ะ เขาเป็นคนที่ห่วงคุณหนู เครียดแทบจะขาดใจ เขาห่วงคุณหนูมาก ดูแลคุณหนูมาตลอด รากูน่ะปกป้องคุณหนูนะคะ เขาตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ ว่าเขาจะต้องดูแล และปกป้องคุณหนูไปตลอดชีวิต นั่นคือสาเหตุ ที่คุณท่านเชื่อใจเขามาก บอกฉันมาสิคะคุณหนูบอกฉันมาหน่อย ว่าคุณท่านจะมอบสมบัติ ให้กับรากูทำไมกันถ้าท่านไม่เชื่อใจรากู
เราทุกคนก็คิดเหมือนกัน แกจะต้องไปที่คฤหาสน์
แม่ ผมไม่ปฏิเสธที่แม่พูดนะ แต่ว่าไม่ว่ายังไง ผมขออย่าให้ผมทำแบบนี้เลยแม่ ผมทำไม่ได้ คุณหนูเองก็ไม่อยากจะเห็นหน้าผมด้วยซ้ำผมจะไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง ขอละทุกคนได้โปรด เลิกพูดถึงสมบัติหรือว่าทรัพย์สินสักทีได้ไหม ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่มีทางไปอยู่ที่นั่น
คุณหนูคะเชื่อฉันเถอะนะ ฉันพูดความจริงนะรากูเป็นคนดี ให้อภัยเขาด้วยนะ
ปนาได หนูเคารพคุณนะคะ หนูนะฟังคุณทุกอย่างเลย แต่ครั้งนี้หนูจะไม่เชื่อ คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะปนาได เขาเน่ะเป็นคนเลว เขาแสดงละครมาโดยตลอด หนูก็ไม่เคยเชื่อใจเขาเลยค่ะ แต่หนูนะรู้ความจริงแล้ว เขาน่ะแสดงละครตลอด เขาเอาชนะใจคุณปู่ ให้คุณปู่มั่นใจในตัวเขา และเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาคฤหาสน์ไปจากชีวิตหนู
ไม่ค่ะคุณหนู ไม่จริงเลยนะ
พอแล้วปนาได หนูไม่อยากจะได้ยินชื่อรากู ยิ่งเขาอยู่ไกลชีวิตหนูเท่าไหร่มันก็ยิ่งดี อย่าพูดชื่อเขาให้หนูได้ยินอีกเลยนะปนาได